ค้าลูกชิ้นทอดทุกข์ใจหนักครับเพราะว่าแถวๆบ้านมันจะมีพวกแรงงานต่างด้าวและพวกนี้ชอบมาขโมยของที่บ้าน วันดีคืนดีคุณผู้ชมครับแม่ค้าคนนี้สังเกตดูว่าแถวๆนั้นเดิมทีมันมีหมาแมววิ่งเล่นกันอยู่เนี่ยมันค่อยๆหายไปทีละตัวสองตัว
อืม
ก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยหรือว่าไอ้พวกนี้จับหมาแมวไปกินด้วยวะ นี่คุณผู้ชมครับกล้องวงจรปิดจับภาพนะครับ
โอ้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 จับไปแล้วจับแล้ว
มีคนใส่เสื้อกล้ามดูสิ เนี่ย จับแมวคือตอนแรกเหมือนน่าจะเล่นกับแมวอยู่แหละนะ แล้วหลังจากนั้นครับก็จับแมวขึ้นมา จนแมวตอนแรกมันตกใจใช่ไหมกระโดดหนี
อุ้มไปแล้ว
หลังจากนั้นก็อุ้มแมวเดินถือไปอย่างอารมณ์ดีครับ เป็นแมวเปอร์เซียด้วยนะ
อืม
แมวเปอร์เซียตัวหนึ่งเนี่ยก็เป็นหมื่นได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
นี่ครับหลังจากนั้นก็จับใส่ถุงแล้วก็เดินไปเลยคุณผู้ชมครับ
อุ้ย เฮ้ย
จับใส่ถุงปุ๋ยไอ้แมวตัวเมื่อกี้ที่กระโดดลงมาจากรถกระบะ แล้วภาพมันก็หลุดจากมุมกล้องไปอ่ะเนี่ยย้อนกลับไปตอนที่เขาเล่นกับแมวอยู่คือเหมือนกับว่าแรงงานต่างด้าวพวกนี้มันจะมาขโมยของที่อยู่บนรถไงมันจะเป็นพวกแบบเหมือนของที่เขาเตรียมไปขายในตลาดนะ นี่แล้วก็บางครั้งแมวมันก็จะมา นั่งเล่นอยู่บนนั้น นี่คุณผู้ชมครับปรากฏว่าคลิปนี้เจ๊ก้อยแม่ค้าลูกชิ้นทอดตลาดนัดชุมชนบ้านเขาหินซ้อนเอามาร้องเรียนนักข่าวครับ บอกว่านี่เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นหมาดๆหน้าบ้านเจ๊ประมาณเมื่อวาน 6 โมงเย็น ในหมู่บ้านศิราทองนะครับอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา และก็เล่าย้อนไปบอกว่าก่อนหน้านี้เจ๊ก็สงสัยนะว่าทำไมของที่เตรียมเอาไปขายที่ตลาดนัดใส่ตู้แช่ไว้ มันหายไปคือปกติเจ๊เนี่ยก็จะเหมือนว่าเตรียมของใส่ตู้แช่ที่มันอยู่ท้ายรถกระบะเนี่ย
อืม
จะไปขายที่ตลาดเนี่ยของมันค่อยๆหายไป เอ้า หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เห็นไอ้แรงงานต่างด้าวที่มันอยู่แถวๆบ้านเนี่ยเป็นน่าจะเป็นคนเมียนมา เดินวนเวียนอยู่ท้ายรถแล้วก็รื้อค้นเข้าของท้ายรถกระบะครับ บางจังหวะก็ไปเล่นกับแมวที่นอนอยู่ด้วย ผ่านไปอีก4 วันย้อนกลับมารอบนี้ขโมยแมวเปอร์เซียใส่ถุงปุ๋ยไปเลยอ่ะ เจ๊ก้อยบอกว่าก่อนหน้านี้เจ๊กับลูกสาวแล้วก็ เพื่อนบ้านในหมู่บ้านเนี่ยก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมหมาแมวที่หมู่บ้านเลี้ยงเอาไว้หรือบางทีมันก็เป็นพวกจรจัดอะนะมันหายไปหมดเลย แล้วดันไปเจอซากขนแมวคล้ายๆกับว่าถูกถลกหนังออกไปอ่ะ แมวเจ๊ก็หายไปเหมือนกัน นี่แมวเจ๊เลี้ยงไว้นะคือเจ๊บอกว่าตอนที่มันหายไปเนี่ย
อืม
เจ๊ร้องไห้เป็นเดือนๆเลยนะ
ค่ะ
แมวรักไงเนี่ย
ใช่
จนมารู้แน่ชัดว่าไอ้หมาแมวที่มันหายไปน่าจะถูกแรงงานต่างด้าวพวกนี้จับไปกินแง่ๆเลย
คิดว่ากินใช่ไหม
น่าจะกินเพราะว่ามันไปเจอซากขนแมวที่เหมือนกับว่าหนังมันถูกถลกออกมา อ่ะไปฟังเสียงเจนิดนึงครับ
แล้วก็เลยไปย้อนกล้องดู5 วัน มาขโมยของแล้วทุกวันวนวันละ3 รอบก็มีล่าสุดมาเอาแมวเราไป1 ตัวอุ้มจากหลังรถแมวนอนอยู่บนถังน้ำแข็ง อุ้มไปจากหลังรถ อุ้มเดินเข้าบ้านไปประมาณ10 นาทีเดินออกมาพร้อมกับถุงปุ๋ย1 ถุง แล้วก็แมวเราก็ไม่กลับบ้านอีกเลย
แมวเราหายกี่ตัวแล้วครับ
2 ตัวแต่ว่าตัวแรกอะเราไม่เห็นในกล้องร้องไห้มาเป็นเดือนนะแมวเลี้ยงตั้งแต่เล็กเรา ทำไมต้องกินแมวอะไรอย่างเงี้ยเราทุกข์ใจเราไม่ชอบ ขโมยของก็ว่าพอแรงพอแล้วแต่เนี้ยเอาแมวไปกินมันไม่
ก็แสดงว่ามันเริ่มต้นจากการที่ของหายไปก่อน แล้วแมวเจก็หายไปจนกระทั่งเนี่ยมาติดกล้องวงจรปิดแล้วมันก็เห็นเหตุการณ์ทุกๆอย่างในช่วงหลังๆนะ เนี่ยเจ๊ก้อยบอกว่าอยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูแรงงานต่างด้าวพวกนี้หน่อยดูดิทำหน้าเหมือนกำลังเล่นกับแมวอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจับไปทำไมเหมือนกันอ่ะเนาะ
แต่ถ้าไปเห็นซากขนกับการถลกหนังนี่ก็มีความเป็นไปได้สูงเลยอะ หรือว่าเป็นพวกเพี้ยนซาดิสทรมานแมวเหรอแต่ถ้ากินแมวเป็นไปได้ไหมมันก็เคยมีประวัติคนกินหมา
อ๋อ
หมาแมวก็ประเภทแบบคล้ายๆกันนะคะ
นะคือแล้วมันแปลกๆตรงที่ตอนแรกอุ้มไปแต่ตอนหลังจับใส่ถุงปุ๋ยนี่แหละ
นั่นน่ะสิ
คือถ้าสมมติว่าจะเอาขโมยไปเล่นเนี่ยก็คงจะอุ้มไปใครจะไปจับแมวใส่ถุงกระสอบแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
เนาะใจร้ายอ่ะก็เอาเป็นว่าเขาฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเช็คหน่อยละกันว่าไอ้พวกนี้มันเอาหมาแมวไปกินจริงเปล่า
อยากรู้เหลือเกินนะคะสงสารน่ะในฐานะคนเลี้ยงสัตว์ด้วย